วันนี้เมนูนะครับ เมนูอะไรครับผมวันนี้
นึ่งปลา
ปลาบ่
อ่านี่
ได้ปลานี่บ่โอ้ไว้จะ
มาข่อย
เมนูนะ นึ่งปลานิลเนาะหมักไว้แล้วเนาะ
น่าจะหลายอาทิตย์แล้วนั่นน่ะ
หมักไว้เป็น
พี่น้อง
หลายวันแล้วเนาะ ทางนี้
ตำแจ่ว
โอ้คั่วแจ่วปลาร้าเนาะ คั่วพริกหอมแดงมะเขืออยู่นะครับผมเดี๋ยวตำแจ่วน้ำพริกปลาร้าเอาเดี๋ยวติดตามรับชมรับชิมดูด้วยกันอีกทีหนึ่ง
น้อง
เข้มข้นเลยใช่ไหม
แม่น
ปลานิลหน่อยสองตัว
อืม
ไว้สักครู่เนาะ ประมาณสิบห้านาทีนะครับผมมา ครับเดี๋ยวมาครับผมมาดูนึ่งปลาเนาะโอ้ เป็นไรครับหลายทนๆเลยเป็นตากินด้วยพี่น้อง เป็นตาแซ่บหลายเนาะ โอเค เดี๋ยวมากินข้าวกับจารย์สุขด้วยกันอีกทีหนึ่งครับผม ครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจารย์สุขอีสานไทโส้มากินข้าวเมนูมื้อเย็นกับจารย์สุขนะครับผมนึ่งปลานิลน้อย และก็มีผักกะหล่ำผักกาดแอมที่ขาดไม่ได้คือแจ่วปลาร้า ไปเดี๋ยวกินข้าวกับจารย์สุขครับผมนี่เนี่ย ค่ำมาแลงมา ชวนพี่ชวนน้องกินข้าวโอ้โหแจ่ว อืม อืม ผักก็ไม่ค่อยงามพี่น้อง ตลาดวายก่อน อืม โอ้ แจ่วปลาแดกปลาร้า สุดยอดเลย อืม เมนูนึ่งปลา นี่แหละครับผมเมนูง่ายๆเนาะ อืม อืม หนึ่งปลานิดหน่อยมาเลยครับผม ใครที่ยังไม่ได้กินข้าวทานข้าวมากินกับจารย์สุขได้ อืม แซ่บคือเก่า อืม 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 สุดยอด อุ้ย ร้อน อืมแจ่วแซ่บขนาด สุดยอดเลยเมนูเนี้ย อืม อืม แซ่บหลายพี่น้อง โอเคครับผม จารย์สุขก็จะขอฝากเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้จารย์สุขด้วยครับผมคลิปนี้จารย์สุขต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ